สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มาก channel ที่จะพาท่านผู้ชมหาไอเดียการสร้างบ้านหาช่างสร้างบ้านหาผู้รับเหมาสร้างบ้านและก็สำหรับคนที่รักบ้านทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์เช่นเคยนะครับ มาอยู่ณบ้านของคุณพี่รุ่งนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่รุ่งเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากได้รับชมกันต่อไปนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เรียกใช้บริการช่างสุเทพไม้แบบนะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นผลงานหลังที่ 9 แล้วนะครับที่ผมได้นำมารีวิวลงช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากให้พวกเราได้รับดูรับชมนะครับไว้เป็นไอเดียต่อๆไปนะครับแล้วก็สำหรับคนที่กำลังมองหาช่างสร้างบ้านนะครับก็วันนี้ก็มารีวิวผลงานของช่างสุเทพให้ดูอีกแล้วนะครับ บ้านหลังนี้นะครับมีมูลค่าอยู่ที่1,100,000 บาทนะครับ ก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 89.25 ตารางเมตรนะครับ มีขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่8เมตร50ลึก 10 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับหลังคา3 step นะครับจะมี2 step นะครับเป็นส่วนของตัวบ้านนะครับ2 step แล้วก็ระเบียงนะครับหน้าบ้านอีก1 step นะครับในส่วนของหลังคาก็เป็นหลังคาเมทัลชีตหลังคาสีน้ำเงินนะครับบ้านนี้ครับจัดธรรมชาติออกมาเป็น2ห้องนอน1ห้องโถง2ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็มี1ระเบียงแล้วก็เฉลียงหน้าบ้านนะครับก็ตกอยู่ที่1,100,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราดูรายละเอียดด้านนอกกันก่อนนะครับก่อนที่เข้าไปดูในส่วนของด้านในนะครับในส่วนของด้านหน้าก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของเฉลียงหน้าบ้านนะครับเป็นแบบ semi outdoor นะครับกึ่งกลางแจ้งกึ่งในร่มนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของระเบียงแบบ outdoor กลางแจ้งนะครับก็เอาไว้นั่งเล่นชมวิวในส่วนของช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะครับแต่ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่อยู่ใต้ชายคาแล้วก็สามารถที่จะออกมานั่งได้ทั้งวันนะครับท่านผู้ชมเรามาดูในส่วนของเสาตกแต่งในส่วนของระเบียงเฉลียงหน้าบ้านนะครับก็มีอยู่2ต้นนะครับตกแต่งให้มีขนาดใหญ่แล้วก็กรุด้วยกระเบื้องลายหินทรายหินแม่น้ำประมาณนี้นะครับก็เสาก็มีขนาดอยู่ที่40 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับเก็บขอบกระเบื้องด้วยบัวปูนนะครับขนาด8เซนติเมตรทาสีขาวนะครับตามขอบของกระเบื้องเลยนะครับในส่วนของตัวบ้านจะสูงจากพื้นดินอยู่ที่50นะครับแล้วก็ระเบียงจะสูงจากพื้นดินอยู่ที่40เซนติเมตรนะครับจะต่างกันอยู่ที่10เซนติเมตร บ้านก็เป็นโทนสีน้ำเงินนะครับตัดกับสีแสดประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ในส่วนของระเบียงนะครับท่านผู้ชม ก็มีความกว้างอยู่ที่6เมตรนะครับแล้วก็ยื่นออกมาจากตัวบ้านเมตร 20นะครับ ก็เป็นระเบียงเหล็กกล่องขนาด2คูณนิ้วตัวนี้เป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ แล้วก็มีบัวปูนนะครับบัวปูนตกแต่งตามผนัง ของบ้านนะครับรอบบ้านเลย ตัวนี้ก็เป็นมานั่งนะครับนอกบ้านนะครับก่อนที่จะเข้าไปในส่วนของตัวบ้านนะครับ ในส่วนของบันไดก็มีอยู่3ขั้นนะครับ ก็มีจมูกบันไดอลูมิเนียมทุกขั้นเลยนะครับตามมุมของบันไดนะครับในส่วนของหน้าบันไดก็ปูด้วยกระเบื้องผิวหยาบขนาด40 คูณ 40 ลายดอกไม้ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นเฉลียงนะครับเป็นเฉลียงส่วนที่อยู่ในส่วนของใต้ชายคาแล้วนะครับก็มีขนาดอยู่ที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านเมตร 50นะครับเรามาดูในส่วนของพื้นกันบ้างนะครับท่านผู้ชมเราดูละเอียดแต่พื้นเลยนะครับเป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาด40 คูณ 40 ลายไม้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ผนังนะครับท่านผู้ชม ก็เป็น texture ของเป็นลายเซ็นของพี่สุเทพเลยนะครับก็คือ เป็นไม้ฝาเทียมนะครับกรุไม้ฝาเทียมแล้วก็ทาสีน้ำเงินนะครับ ในส่วนของมุมบ้านก็เข้ามุม45องศา แล้วก็มีม้านั่งด้วยนะครับเป็นม้านั่งเหล็กนะครับแล้วก็เป็นพื้น ไม้เทียมนะครับขนาด20มิลนะครับส่วนโครงเหล็กของม้านั่งก็เป็นเหล็กกล่อง2คูณนิ้วนะครับ หน้าต่างตรงนี้ก็เป็นช่องแสงของห้องนอนนะครับห้องที่2ของตัวบ้านนะครับเป็นช่องแสง หน้าต่างบานกระทุ้งขนาด45สูงเมตร 90นะครับก็กระทุ้งข้างนะครับเป็นอลูมิเนียมอบดำกระจกตัดเขียวแล้วก็ มีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในงบ1,100,000 บาทนะครับ ตามขอบของวงกบประตูหน้าต่างก็เก็บด้วยบัวปูนขนาด10เซนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทาสีขาวนะครับตัวนี้ก็เป็นไม้ฝาเทียมนะครับกรุด้วยไม้ฝาเทียมเรามาดูในส่วนของด้านบนกันต่อนะครับท่านผู้ชม ก็มีฝ้าหลุมนะครับมีอยู่2 step นะครับ step ละ15เซนติเมตรก็รวมๆอยู่ที่30เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของฝ้าก็จะมีในส่วนของโคมไฟนะครับดาวไลท์ LED 4 นิ้วอยู่2โคมนะครับอยู่ด้านทางนู้นนะครับกับทางนี้นะครับแล้วก็มีโคมไฟแขวนอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ควบคุมในส่วนของไฟ สวิตช์จะอยู่ด้านนอกหมดเลยนะครับสวิตช์ในส่วนของฟังก์ชันระเบียงเฉลียงหน้าบ้านที่เกี่ยวกับระบบไฟนะครับแล้วมาดูในส่วนของระเบียง outdoor นะครับก็เป็นระเบียงที่มีขนาดความยาวอยู่ที่ 6 เมตรนะครับแล้วก็กว้างเมตร 50นะครับก็เป็นระเบียงเหล็กกล่องที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับตอนต้นรายการก็มีมานั่งให้อยู่ด้านนู้นนะครับด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ texture ด้านหน้าของประตูทางเข้านะครับ ก็มีอยู่ 2 ด้านนะครับ ในส่วนของทางเข้าบ้านหลังนี้นะครับ เป็นประตูบานใหญ่นะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกตัดเขียว เป็นประตูบานเลื่อนนะครับรางล่าง แล้วก็ ประตูบานสวิงนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของทางเข้าเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นในส่วนของตรงกลางบ้านเลยนะครับ เข้าไปก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน แล้วก็ห้องครัวห้องน้ำห้องน้ำรวมประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องโถงนะครับ เข้าไปจะเป็นห้องโถงนะครับ อันนี้ก็เป็นโคมไฟกิ่งนะครับสองบนล่างนะครับ ในส่วนของสีส้มนั่นก็เป็นสแลบปูนนะครับ คาดรอบเลยนะครับ ประตูตรงนี้เป็นประตูทางเข้าห้องโถงนะครับ สามารถเข้าได้2ทางอย่างที่พูดไว้นะครับ ขนาด2เมตร80นะครับ สูง2เมตร38เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องโถงกันนะครับท่านผู้ชม เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันต่อไปนะครับ ฟังก์ชันห้องโถงนะครับ มีขนาดอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ เราดูตั้งแต่พื้นกันเลยนะครับว่าใช้อะไรนะครับ เป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด60คูณ60นะครับ สีครีมนะครับ ตามขอบของพื้นก็เก็บด้วยบัว PVC ลายไม้นะครับ ในส่วนของผนังบ้านนะครับท่านผู้ชม ผนังในส่วนของภายในบ้านนะครับ ก็เป็นผนังสีฟ้าอ่อนๆนะครับ ทาด้วยสีน้ำอะคริลิก ในส่วนของช่องแสงของห้องโถงนะครับ ก็มีอยู่2ด้านเลยนะครับ ค่อนข้างปลอดโปร่งมากๆเลยเพราะว่ามีประตูบานใหญ่แล้วก็หน้าต่างก็บานใหญ่เช่นเดียวกันมีอยู่2ด้าน หน้าต่างตัวนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนอลูมิเนียมอบดำนะครับ ขนาดเมตร30สูงเมตร50นะครับ กระจกตัดเขียวแล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ อยู่ในงบ1,100,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของห้องโถงนะครับ แล้วก็เรามาดูส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับ ก็มีโคมไฟแขวนแล้วก็โคมไฟดาวไลท์ตลอดไปจนถึงฝ้าหลุม2 step เช่นเดียวกันก็ step ละ15เซนติเมตรนะครับ หลุมก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ30เซนติเมตร โคมไฟดาวไลท์ก็เป็นโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้ว โคมไฟแขวนเป็นโคมไฟช่อนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้3สี3ฟังก์ชัน ในส่วนของปลั๊กสวิตช์ก็จะอยู่ตรงทางเข้าประตูนะครับ หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะสวิตช์หรือปลั๊กนะครับ เบรกเกอร์ตรงนี้ก็เป็นเบรกเกอร์แอร์นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ควบคุมในส่วนของโคมไฟแขวนนะครับ ก็เปลี่ยนสีได้นะครับ3-4 สีนะครับ นี่สวิตช์โคมไฟดาวไลท์นะครับ แล้วก็มีในส่วนของปลั๊กแล้วก็ช่องเสียบเคเบิลทีวีนะครับอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่วางทีวีหรือว่า ชั้นวางทีวีนะครับ เอาไว้วางทีวีไว้ตั้งทีวีนะครับตรงนี้ โอเคครับ ห้องโถงจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวของห้องโถงนะครับ เรามาดูรายละเอียดตั้งแต่ด้านหน้าของห้องน้ำกันเลยนะครับ ประตู UPVC ขนาด 70 สูง 2 เมตรวงกบไม้เนื้อแข็ง ทาสีน้ำมันน้ำตาลเงานะครับ ในส่วนของห้องน้ำมีขนาดอยู่ที่ 1.20 เมตรนะครับ แล้วก็ยาว 2.20 เมตร ต่ำจากตัวบ้าน7เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของพื้นก็ปูด้วยกระเบื้องผิวหยาบขนาด 40 คูณ 40 นะครับ ก็มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะครับ ในส่วนของโซนเปียกก็จะลดระดับต่ำลงไปจากโซนแห้งประมาณ 3-5 เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของโซนแห้งมีในส่วนของอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าชนิดขาตั้งอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็มีทบวางข้าวของนะครับแจกันดอกไม้ แล้วก็มีกระจกเงานะครับ ในส่วนของผนังของห้องน้ำในตัวของห้องโถงนะครับ ก็เป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับ ขนาด 25 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับ ก็กรุในแนวนอนนะครับ ประมาณนี้นะครับลวดลายก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็มีในส่วนของชักโครก two piece นะครับ ถังน้ำโถนั่งนะครับ โซนเปียกนะครับ ก็อย่างที่พูดไว้นะครับ ต่ำจากโซนแห้งประมาณ 3-5 เซนติเมตรนะครับ ก็จะทำตรงนี้สูงแล้วก็ตรงนี้ต่ำนะครับ ให้น้ำไหลลงไปที่ floor drain ตรงนั้นนะครับ แล้วมาดูในส่วนของสุขภัณฑ์เกี่ยวกับโซนเปียกนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มี rain shower hand shower เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ในส่วนของเบเกอร์ก็จะอยู่ด้านนอกแล้วนะครับ ก็สายอ่อนเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูในส่วนของช่องแสงช่องระบายอากาศนะครับ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ อลูมิเนียมอบดำกระจกพ่นฝ้า แล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในงบนะครับหมดเลยนะครับ ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบ เป็นยิปซัมพิเศษกันชื้นนะครับ ดาวไลท์ก็เป็นดาวไลท์ LED ขนาด 4 นิ้วนะครับ เพิ่มความสว่างให้กับห้องน้ำนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ต่อไปครับเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันต่อไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นประตูทางออกมายังห้องโถงนะครับ ที่ผมรีวิวไปนะครับ ช่องตรงนี้ก็มีขนาดอยู่ที่เมตร20คูณเมตร20นะครับ ก็เป็นห้องโถงย่อยๆนะครับ ประตูตรงนี้ก็สามารถเข้าได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นประตูบานใหญ่เลยนะครับ บานสวิงนะครับ ช่องตรงนี้นะครับก็มีขนาดอยู่ที่เมตร50นะครับ เป็นช่องที่เป็นในส่วนของทางเดินใจกลางของตัวบ้านเลยนะครับ ที่จะเชื่อมโยงไปยังในส่วนของห้องโถงห้องนอนห้องน้ำห้องครัวนะครับ บ้านนี้ก็มีอยู่2ห้องน้ำนะครับที่มีห้องน้ำในตัวของห้องโถง แล้วก็ห้องน้ำรวมอยู่ตรงนี้นะครับ เราดูฟังก์ชันห้องนอนนะครับที่อยู่ขวามือ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของตัวบ้านเลยนะครับ ขนาดอยู่ที่4คูณ3เมตร50นะครับ เราดู detail ตั้งแต่ประตูเลยนะครับ ก็เป็นประตูไม้บานลูกฟักนะครับ ขนาด 80 สูง 2 เมตรนะครับวงกบก็เป็นไม้เนื้อแข็งทาสีน้ำมันน้ำตาลเงานะครับ ลูกบิดทั่วไปนะครับ ในส่วนของไม้ก็ลงน้ำยาเคลือบแข็งให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เข้ามาดูครับในส่วนของห้องนอนห้องแรกนะครับ ก็มีในส่วนของหน้าต่างครับอยู่2ช่องนะครับ ขนาดไซส์เดียวกันเลยนะครับ คือเมตร30คูณเมตร50นะครับ เลื่อนสลับซ้ายขวามีมุ้งลวดให้ทั้ง2ชุดเลยนะครับ อันนี้คือห้องนอนห้องแรกนะครับท่านผู้ชม ก็มีสวิตช์ปลั๊กสายสอยอยู่รอบเลยนะครับ แต่ปลั๊กจะอยู่ต่ำนะครับ ต่ำ สูงจากพื้นประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับ ก็สวิตช์จะอยู่ตรงประตูทางเข้านะครับสวิตช์นี้เปิดไฟในส่วนของโคมไฟดาวไลท์กับโคมไฟซาลาเปานะครับ อันนี้เป็นโคมไฟดาวไลท์มีอยู่4โคมนี่เป็นโคมไฟซาลาเปาเป็นสีได้3สีนะครับ ตรงนี้เป็นพิเศษเลยนะครับก็มีให้เหมือนกันกับห้องโถงเลยก็มีปลั๊ก3ตา1คู่นะครับเอาไว้เสียบในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าเกี่ยวกับพวกทีวีแล้วก็มีช่องทีวีเคเบิลทีวีให้ด้วยนะครับ อันนี้คือห้องนอนห้องที่1ต่อไปดูส่วนของห้องนอนห้องที่2กันนะครับห้องนอนที่2จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในส่วนของ รายละเอียดของประตูก็เดียวกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ห้องนอนนี้มีขนาดเล็กนะครับแต่ก็ไม่เล็กมากถือว่ามาตรฐานนะครับ3 คูณ 3 เมตร 50ครับ ก็มีรายละเอียดในส่วนของปลั๊กสวิตช์อยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับคล้ายกันกับห้องนอนห้องที่1เลยเพียงแต่ว่าขนาดเล็กลงมานะครับส่วนช่องแสงก็ยังมีอยู่2ด้านเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันพิเศษก็คือเป็นช่องแสงของหน้าต่างบานโชว์นะครับบานยาวเลยส่วนตัวนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ รายละเอียดก็เดียวกันหมดเลยครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นห้องน้ำรวมนะครับขนาดใหญ่กว่าในส่วนของห้องน้ำในตัวของห้องโถงนะครับห้องน้ำนี้มีขนาดอยู่ที่1.80 เมตรนะครับแล้วก็ลึก2.50 เมตรนะครับ ก็ดู detail ตั้งแต่ประตูเลยก็ detail เดียวกันเลยนะครับประตู UPVC ขนาด70สูง2เมตรนะครับ สวิตช์ก็อยู่ด้านนอกนะครับห้องน้ำก็จะลดระดับต่ำลงมาจากในส่วนของตัวบ้าน5เซนติเมตรนะครับก็มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกเช่นเดียวกันกับในส่วนของห้องน้ำในตัวของห้องโถงเลยนะครับ แต่มีขนาดใหญ่มากๆเลย ในส่วนของโซนแห้งก็มีในส่วนของ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือชนิดขาตั้งนะครับทบวางอุปกรณ์ อาบน้ำแจกันดอกไม้วางได้หมดนะครับมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่20เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีกระจกเงา ในส่วนของรายละเอียดผนังก็ปลูด้วยกระเบื้องเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีฉากกั้นพิเศษเพิ่มขึ้นมามีฉากกั้นเป็นฉากปูนนะครับตามมุมของกระเบื้องก็เก็บด้วยคิ้ว PVC นะครับสีขาวเพิ่มความเรียบร้อยสวยงามแล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเวลาเดินชนนะครับ มีชักโครกทูพีซถังน้ำโถนั่งนะครับ ในส่วนของโซนเปียกนะครับ ก็จะมีในส่วนของ rain shower hand shower นะครับเช่นเดียวกันเลยนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ประมาณนี้ครับรายละเอียดเดียวกันเพียงแต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่าในส่วนของห้องน้ำในตัวของห้องโถงนะครับช่องแสงหน้าต่างบานกระทุ้งอลูมิเนียมโอดำกระจกพ่นฝ้า มีมุ้งลวดให้ครบนะครับ ในส่วนของฝ้าครับเป็นยิปซัมฉาบเรียบกันชื้นมีโคมไฟดาวไลท์อยู่2โคมนะครับ ก็มีช่องสวิตช์นะครับอยู่ในห้องน้ำรวมนะครับของตัวบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้คือรายละเอียดของห้องน้ำรวมนะครับท่านผู้ชม เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันสุดท้ายนะครับก็คือฟังก์ชันห้องครัวนะครับห้องครัวก็มีขนาดความยาวอยู่ที่5เมตรนะครับแล้วก็กว้าง2เมตร50นะครับ เราดูในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับก็เป็นเคาน์เตอร์ทรงตัว L นะครับในส่วนของ top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องผิวแกรนิโต้นะครับสีดำขนาด60คูณเมตร20เป็นกระเบื้องแผ่นยาวนะครับ top เคาน์เตอร์ก็มีในส่วนของหัวแก๊สนะครับแล้วก็ hood ดูดควันนะครับ ในส่วนของ hood ดูดควันนี้ก็จะไม่รวมอยู่ในงบ1,100,000 บาทนะครับเป็น hood ดูดควันที่เจ้าของบ้านซื้อมานะครับแล้วก็ให้ช่างติดตั้งให้นะครับต่อไปดูส่วนของซิงค์ล้างจานนะครับเป็นซิงค์ล้างจาน2หลุมนะครับสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีที่พักจานให้ด้วยนะครับ อันนี้คือในส่วนของ top ของเคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับเรามาดูในส่วนของหน้าบานนะครับหน้าเคาน์เตอร์นะครับเรามาดู detail ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีบานซิงค์คู่อยู่1บานนะครับแล้วก็เป็นบานซิงค์เดี่ยวอยู่1บานเป็นบานซิงค์ถังแก๊สอยู่1บานนะครับ ในส่วนของหน้าเคาน์เตอร์ก็กรุด้วยกระเบื้อง เซรามิกนะครับเป็นกระเบื้องที่มีขนาดอยู่ที่30นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ยาว60นะครับก็บุในแนวตั้งนะครับก็ลายหินอ่อนประมาณนี้นะครับเป็นผิวนูนนะครับสัมผัสได้เลยว่ารู้สึกแบบ มันนูนขึ้นนะครับ อันนี้เป็นบานซิงค์คู่นะครับ เอาไว้เก็บข้าวของแล้วเอาไว้ maintenance ในส่วนของซิงค์ล้างจานนะครับ ต่อไปดูส่วนของการเปื้อนนะครับก็บุด้วยกระเบื้องเช่นเดียวกันกับในส่วนของ หน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับลายเดียวกันหมดเลยนะครับแต่บุได้ไม่สูงนะประมาณนี้สูงประมาณ60นะครับเท่ากับกระเบื้องเลยนะครับ ในส่วนช่องแสงนะครับก็มีอยู่2ด้านนะครับ ถ้ารวมประตูด้วยก็เป็น3ช่องเลยนะครับเป็นช่องแสงของหน้าต่างบานเลื่อนช่องแสงของประตูนะครับถ้าเราเปิดประตูไปก็จะเป็นช่องแสง แล้วก็ช่องแสงของหน้าต่างบานเลื่อนนะครับตรงนี้นะครับต่อไปดูส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ห้องครัวก็มีฝ้าหลุมเช่นเดียวกันนะครับเป็นฝ้าหลุม2 step นะครับ ก็มีโคมไฟแขวนนะครับอันนี้ก็ไม่อยู่ในงบนะครับ1,100,000 บาทนะครับอันนี้เป็นทางเจ้าของบ้านซื้อมาให้แล้วก็ให้ช่างติดตั้งให้นะครับ มีดาวไลท์ LED 4 นิ้วอยู่2โคมแล้วก็มีโคมไฟแขวนอยู่ตรงกลางฝ้าตรงกลางหลุม1โคมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมาใหม่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่รุ้งกับช่างสุเทพไม้แบบนะครับที่ใจดีนะครับให้มารีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากได้รับดูชมเป็นไอเดียต่อๆไปนะครับสวัสดีก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ